ว่าแต่ฉินชูวี่อัจฉริยะสาวที่มี ไอ คิว ร้อยแปดสิบยอมให้ผู้ชายเข้าไปในห้องง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ฮ่าในฐานะที่ฉันชอบเธอมานานฉันรู้สึก ผิดหวังจริงๆ แต่จะช้าจะเร็วยังไงเธอก็ต้องตกเป็นของฉันอยู่ดีฮ่าฮ่าฮ่า
ไอเสือพรุ่งนี้ประธานผังจะทำธุรกิจลับที่เขาหวงหลงในเมืองของเรา เดี๋ยวฉันจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปให้ทางอีเมล รู้ใช่ไหมว่านายต้องทำยังไง เอารูประยะใกล้ที่ชัดที่สุดค่าจ้างหนึ่งแสนถ้าได้รูปเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะโอนไปให้เลย
เฮ้อเฮ้องานมาแล้ว เอาละตั้งสติให้ดีแล้วตั้งใจทำงาน เฉินชูหลีรอฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันกลับมา
ภาพหลอนแน่ๆ มันต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆ เป้าหมายของเราคือการเรียนซ้ำชั้นและสอบเข้ามหาลัยศิลปากรให้ได้ เรียนจบแล้วจะได้งานดีๆทำ ถ้ากลายเป็น ซี อี โอ เมื่อไหร่จะหาเมียสวยๆเลย อย่างพี่ชูวี่ก็ไม่เลวนะ กลายเป็นนักธุรกิจพันล้านชีวิตของอี้ฟานคนนี้จะต้องไม่ธรรมดา ปีศาจบ้าอะไรมันมีจริงที่ไหนล่ะ เอาอีกแล้วปีศาจ ฮัลโหลฮัลโหลทำไมเงียบล่ะวางสายไปแล้วเหรอ ทั้งเสี่ยวเหมยลองเช็คที่อยู่นี่ให้ดูที
ค่ะ ฉินชูวี่อาศัยอยู่ที่ห้อง ห้าศูนย์สอง ตึกหนึ่ง เขตถิงชวี ถนนตะวันตกเฉียงเหนือ
อ๋อบ้านนี้นี่เองที่มีหมาโทรมาก่อกวนอีกแล้วสินะ
อีกแล้วหมาโทรมากวน
หมาบ้านนั้นโทรมาเป็นรอบที่สามของเดือนนี้แล้วเราไม่ได้ไปเซ็นสัญญากับมันแล้วฉันจะไปแก้ปัญหาให้มันได้ยังไงเล่า แล้วทุกๆครั้งถ้าไม่ใช่โทรมาแจ้งเรื่องทะเลาะวิวาทก็จะแจ้งเรื่องเจ้าของให้อาหารน้อยเกินไป พวกเราเป็นตำรวจพิเศษนะไม่ใช่พี่เลี้ยงหมาบ้าไปแล้ว
หัวหน้าจางคะ แต่ฉันว่าเราตรวจเช็คพลังวิญญาณแถวนั้นดูสักหน่อยไหมคะ
ว่าไงนะเธอว่างนักใช่ไหมฉันจะเพิ่มงานให้ เธอเป็นแค่ตำรวจมือใหม่ที่เข้ามาฝึกงานเท่านั้นไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
น่ารำคาญชะมัดเลย ทำไมฉันจะต้องไปเดินตรวจตาแถวนั้นเพราะหมาตัวเดียวด้วยฉันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนหรือไง ฉันกลับละเธออยู่เวรไปแล้วกันถ้าไม่มีเรื่องด่วนไม่ต้องโทรตามฉันเข้าใจไหม
แต่ ต้องบอกพี่เรื่องนี้ไหมนะ
ทำไมนายยังอยู่นี่อีกก็ข้าทำพันธสัญญาไปกับเจ้าแล้วข้าจะไปไหนได้ล่ะ พันธสัญญาพันธสัญญาอะไรฉันจะยกเลิกตอนนี้เลย ข้าก็อยากจะยกเลิกอยู่หรอกแต่ทำไม่ได้นะสิ พันธสัญญาโบราณที่จะยกเลิกง่ายๆหรอเฮ้อ นายถืออะไรอยู่ในมือน่ะอาหารหมาใช่ไหมนายตั้งใจจะมาเกาะกินอาหารหมาใช่ไหม สัญญาบ้าอะไรฉันไม่เชื่อหรอกโว้ย ข้าพูดความจริงถ้าเจ้าอยากจะยกเลิกสัญญาแล้วก็ข้าจะช่วยเจ้าเต็มที่อยู่แล้ว ได้นายเป็นคนพูดเองนะ บริษัทขนส่ง เอส เอฟ ใช่ไหมครับ พอดีผมมีวัสดุอยากส่งมารับที่บ้านผมนะครับ ได้ครับ นี่คืออะไรเหรอครับ หุ่นยนต์ของเล่นที่ขยับได้นะครับ มันคิดจะทำอะไรเราน่ะทำไมมันจับเรามัดไว้อีกแล้วเนี่ย ส่งของแบบนี้น่าจะแพงนะครับ จ่ายค่าประกันไหมครับ ไม่ล่ะ ถ้าหายไปก็ไม่เป็นไร หมายความว่าไงฟะ ถ้าเกิดหายขึ้นมาฉันก็ซวยนะสิ ส่งไปภูเขาหิมาลัย แน่ใจเหรอครับ ค่าส่งแพงมากเลยนะ แพงแค่ไหนผมก็ยอมจ่าย ไอ้หมอนั่นขายเราเหรอ เห็นไหมล่ะก็แค่เนี้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเรานี่ฉลาดจริงๆเลย ภูเขาหิมาลัยเลยนะ ถ้าเดินกลับมาได้ก็ลองดู เอาเรื่องพันธสัญญามาหลอกฉันงั้นเหรอไม่มีทางซะหรอก คิดว่าฉันโง่หรือไง ไอ้โง่เจ้าเข้าใจคำว่าพันธสัญญากับไปไหนไม่ได้หรือเปล่า ถ้างั้นนายก็พูดมาเลยดีกว่า ต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ฉันเป็นแค่นักเรียนธรรมดาธรรมดาที่อยากสอบเข้ามหาลัยดีๆนะ โอ้ยปล่อยข้า ข้ามีวิธี มีวิธีเหรอ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไป แล้วก็ลาก่อน บาย